ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่ 32 นะครับ A puzzle consists of four tiles, all of which have the shape shown below. On each tile, one of the squares is colored black and the other three are colored white. No two tiles look the same. The back of each tile is gray. Which one of the following patterns can be made by replacing the four tiles together? ก็เป็นตัวต่อนะครับ มี 4 ชิ้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มีรูปร่าง ดังที่แสดงข้างล่างนี้ On each tile, one of the squares is colored black. บนแต่ละแผ่น หนึ่งในสี่เหลี่ยม ถูกทาสีดำ And the other three are colored white. และอีกสามอันที่เหลือ ถูกทาสีขาว No two tiles look the same. ไม่มีสองแผ่นที่ดูเหมือนกัน The back of each tile is gray. ด้านหลังของแต่ละแผ่นเป็นสีเทา Which one of the following pattern รูปแบบใดต่อไปนี้ Can be made by placing four tiles together. ถูกสร้างได้โดยการต่อสี่แผ่นเข้าด้วยกัน แล้วก็เขาก็ให้เป็น กระเบื้องมานะครับ ก็คือตัวต่อเนี่ยมี4ชิ้น โดยแต่ละชิ้นเนี่ยจะหน้าตาแบบนี้ โดยบนแต่ละแผ่นเนี่ยหนึ่งในสี่เหลี่ยมจะถูกทาสีดำ และอีก3อันที่เหลือจะถูกทาสีขาว ไม่มี2แผ่นใดลุกเหมือน ไม่มี2แผ่นไหนซ้ำกัน ก็คือแต่ละแผ่นเนี่ยแตกต่างกันหมด แล้วก็ด้านหลังเป็นสีเทาทั้งหมด ก็คือต่อกันได้ยังไงบ้าง เราก็มาดูก่อนนะครับว่า คือมันมี4ชิ้น แล้วแต่ละชิ้นมันก็มี4อันพอดี แล้วก็เขาบอกว่าแต่ละแผ่นจะมี1ในสี่เหลี่ยมถูกทาสีดำ แสดงว่า ตัว4แผ่นเนี่ย ก็คือ4อันนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ ทีนี้เขาบอกว่าเอามาต่อกัน ก็ง่ายๆเลย แล้วก็ลองแบ่งแต่ละช้อยออกเป็น4ชิ้นดูนะครับ ว่าสามารถทำได้ ไหม และมีการซ้ำกันไหม การที่จะต่อ รูปทรงลักษณะนี้ให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมได้เนี่ย ก็คือ วิธีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะได้4อัน วิธีการดูเนี่ยเราก็มาดูว่า 4 ชิ้นนี้ซ้ำกันไหม ซึ่งใน choice A ก็จะเห็นว่าชิ้นนี้กับชิ้นนี้มันซ้ำกันนะครับ ดังนั้น A จึงไม่ใช่คำตอบ B ก็ลักษณะเดิมนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า B เนี่ยผิดชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อในลักษณะเดียวกับแบบนี้ จะเห็นว่ามันจะมีช่องที่เป็นขาวหมด ทีนี้บางคนก็จะอาจจะสงสัยว่าอาจจะไม่ได้ต่อในลักษณะนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ยังไงการเริ่มต้นที่มุมนี้มันก็เริ่มได้แค่2แบบนะครับ ก็คือเริ่มในมุมแบบนี้ หรือเริ่มด้วยมุมแบบนี้ มันวางได้แค่2แบบเท่านั้นในมุมนี้ ฉะนั้นถ้าเราลองคิดอีกมุมหนึ่งแล้วเนี่ย พบว่าก็ไม่ได้เนี่ย ก็จะผิดไปเลยนะครับ จะเห็นว่าพอจัดให้เป็นลักษณะนี้ปุ๊บ ก็จะยังมี2อันที่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่คำตอบ ต่อมา choice C choice C เนี่ย ถ้าเริ่มด้วยการจัดลักษณะนี้ จะเห็นว่าอันนี้จะผิดทันที เพราะว่ามีสีดำ2อัน ฉะนั้นเราก็ลองเช็คในการจัดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นมุมนี้ ก็จะเห็นว่าก็ยังไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ผิด เพราะว่ามันจะมีอันที่เป็นสีขาวล้วน ต่อมา D นะครับ จัดแบบนี้ จะเห็นว่าทั้ง4อันเนี่ยแตกต่างกันหมด 2อันเนี้ยที่ดูคล้ายกันเนี่ย แต่ถ้าหมุนดีๆจะพบว่ามันสีดำจะอยู่กันคนละด้าน อันนี้จะอยู่ด้าน อันนี้อยู่ด้านซ้าย แต่อันนี้อยู่ด้านขวา ฉะนั้นก็เลยตอบข้อ D นะครับ ส่วนสุดท้ายข้อ E E เนี่ยก็จัด ก็จะพบว่ามันจะมี2อันนี้นะครับที่เหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยผิด สรุปก็เลยตอบข้อ D นะครับ สรุปแล้วข้อ 32 เนี่ยมีการให้สิ่งนี้มา4ชิ้น โดยแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีสี่เหลี่ยม1ช่องที่ถูกทาสีดำ ไม่มี2ชิ้นไหนที่ซ้ำกัน ส่วนการบอกว่าด้านหลังเป็นสีเทาเนี่ย เพื่อให้เราไม่ต้องมานั่งคิดนะครับว่าจะพลิกหน้าพลิกหลังได้เป็นอย่างไร ก็คืออีกด้านหนึ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็คือไม่ต้องไปสนใจนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่ามีสีอันที่ต่างกันหมด จริงๆถ้าลองวาดดูก็คือจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ต้องการทราบว่าจะต่อเป็นสี่เหลี่ยมได้แบบไหน การเช็คเนี่ยก็คือเช็คอย่างเงื่อนไขที่เขาบอกนะครับ ก็คือไม่มีอันไหนซ้ำกัน อันนี้เนี่ยพอเราตีกรอบเป็นแบบนี้ปุ๊บ พบว่ามี2อันซ้ำกัน เราก็เลยตัดทิ้งได้เลย ทีนี้ B เนี่ยการวางแนวจะเป็นคนละแบบกับ A แต่ก็ยังมี2อันซ้ำกันอยู่ดี เช่นเดียวกันกับข้อ C และ E นะครับ ดังนั้นข้อนี้ 32 ก็เลยตอบข้อ D
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะขอบคุณค่ะ